สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ พอ40กันเลย ครับผม
ร้อยเก้าไหลร้อยเก้าแสน
ฮะ
สิได้ร้อยเก้าแสน พันแสน
ครับของวันที่นะครับ27 ตุลานะครับ power เป็นหน้ามิกนะครับภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นหน้ามิกนะครับ ภาษาอีสานก็ประมาณหน้าลายนะครับ หน้าลายกับหน้ามิกนะครับ ภาษาคนละภาษานะครับ แต่สินค้าตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะพามาชม ของ NPE นะครับของ NPE LDM 1000 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1ของ 1,000 วัตต์นะครับ ไมค์ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ตัวนะครับ ก็จะมีได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ก็สัญญาณลายนะครับที่เราเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณของโทรศัพท์นะครับ หรือCD นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของใส่เอฟเฟก นะครับ ใส่ Echo Effect นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพ่วงใส่ power ตัวอื่นไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ main ใหญ่นะครับ ก็จะเป็น เบสกลางแหลมนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีทั้งหม้อดันนะครับ หม้อดันนี่คือ จะเป็นหม้อแบบว่าเสียงตามสายได้นะครับ เสียงตามสายและเสียงตามสายได้นะครับ แบบไม่ต้องแบบว่า เสียงจะให้เป็นเสียงสะท้อนเป็นอะไรนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับลายก็จะทำงานนะครับ สภาพก็ยังสวยนะครับ ประมาณ 90% นะครับ สภาพนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมี ไฟ 24 โวลต์นะครับ ไฟ 24 โวลต์นะครับ บาร์โค้ดก็มีครบนะครับ แถวนี้นะครับ มาดูนะครับ สเปคคอนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีทั้งไฟ 100 โวลต์นะครับ แล้วก็ 70 โวลต์แล้วก็เลือกใส่เอานะครับ จะใส่ 100 โวลต์หรือ 70 โวลต์นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีทั้ง 16 โอห์ม 8 โอห์ม 4 โอห์มนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ถ้าใส่ หน้าลายนะครับ ถ้ากดหม้อดันนะครับ เราใส่ทั้งสองฝั่งได้นะครับ คือใส่พร้อมๆกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะใส่แต่ข้างล่าง ใส่แต่ข้างล่างนะครับ แต่ข้างบนใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ PA ไปนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ฮอนไปนะครับ แยกลายไปนะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ้วน ตัวนี้นะครับมันนี่ครับ มันจะมีทั้งสองอย่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นของหม้อแปลงหลักเมนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหม้อดันนะครับ หม้อดันนี่คือต่อกับตัวล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ใส่ฮอนได้ปกตินะครับ นี่ครับหม้อนี้เราก็จะเกี่ยวกับบอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้มันก็จะสั่งมาตัวนี้นะครับ แยกกันไปนะครับ คือหม้อดันไปนะครับ ตัวนี้นะครับมือหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 15,000นะครับมือหนึ่งก็ตกอยู่ที่ประมาณ 15,000นะครับมือสองขายในราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับครึ่งราคานะครับแต่สภาพอย่างกับมือหนึ่งนะครับให้ไปเลยนะครับ ราคาแท่นละ 7,500 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ พัดลมก็ มีทั้งหมดอยู่2ตัวนะครับคาปาก็2 4 6 8 10 12นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 24ตัวนะครับนี่ครับ สภาพยังสวยนะครับข้างในแทบไม่มีฝุ่นนะครับ ยังสวยนะครับราคาแค่ละแท่นละ 7,500 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เบอร์โทรติดต่อนะครับ0837398945นะครับ0837398945ฝากไปพี่ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพามาชมเรื่อยนะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับสิ้นเดือนเจอกันแน่นอนนะครับสิ้นเดือนเจอกันแน่นอนที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ร้านก็จะเปิดนะครับเปิดสิ้นเดือนนี้นะครับวันที่1นะครับวันที่1ที่2นะครับจบแน่นอนนะครับมาชมที่ร้านได้เลยนะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ มาลองฟังเสียงน้ำ ดูนะครับว่าราคา 7,500 บาทนะครับเป็นไงบ้างนะครับ สภาพยังสวยนะครับวอลลุ่มวออะไรนะครับยังไม่มีฝุ่นมีอะไรนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับบอกเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับ 7,500 บาทนะครับครึ่งราคาคุ้มแน่นอนนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมออนเครื่อง สัญญาณผมก็จะเร่งแรงไม่ได้เร่งแรงนะครับเพราะ สัญญาณพวกนี้มันจะแรงอยู่แล้วนะครับนี่ครับผมเร่งเท่านี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เร่งสุดนะครับเหมือน PA เรานะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นี่ครับสัญญาณนะครับ เลขหนึ่งนะครับแรงมากนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เมนหลักนะครับ ถ้าเราไม่ได้ เปิดฮอนนะครับ มันก็จะไม่ดังนะครับไอตัว main line เรานะครับ ตัวนี้มันก็จะดังนะครับ ตัวนี้ไม่ดังนะครับ ปิดไว้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ สัญญาณแรงนะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์นะครับ ก็จะพามาชมคลิปอีกเรื่อยๆนะครับ กดติดตามสินค้าไว้นะครับเผื่อพี่ๆทุกท่านสนใจนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ซื้อราคา 7,500 นะครับจะได้จากกับมือหนึ่งนะครับ พวกหูพวกอะไรก็ยังไม่มีรอยนะครับนี่ครับ พวกหูอะไรนี่ครับนี่ กิ๊กนะครับกิ๊กนะครับ 7,500 บาทนะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอื่นก็จะพาเรื่อยมานะครับ ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ